สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับช่างเป้นะครับ วันนี้นะครับช่างเป้มี เครื่อง MacBook Air นะครับ ลูกค้าเนี่ยส่งเข้ามาให้ทำการอัปเกรดนะครับ ลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะอัปเกรดจาก Memory นะครับจาก 4 ให้เป็น 16 กิกนะครับ เพื่อที่จะ ลูกค้าต้องการให้เครื่องเร็วขึ้นนะครับ เปิดโปรแกรมได้ หลายโปรแกรมนะครับ ก็เลย ส่งมาให้ทางร้าน Smile IT Service เนี่ยทำการอัปเกรดให้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป เพิ่มแรมนะครับ ว่าขั้นตอนการเพิ่มแรมการอัพแรมเนี่ยทำยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับของเครื่องรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็น MacBook Air นะครับ A146 เป็น 13 นิ้วปี 2015 นะครับแรมเดิมของลูกค้าเนี่ยจะ เป็น4 กิกนะครับ ตอนนี้อัพขึ้นเป็น 16 แล้วนะฮะ โอเค อันนี้จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี ตัวอุปกรณ์อยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก พอร์ตขั้วแบตนะครับ กล้องนะครับ ตัว CPU นะครับ ตัวแรมเนี่ยจะไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ จะต้องใช้อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ การ config ค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู หน้าตาตัวเมนบอร์ดกันนะครับ ตัวแรมนะครับจะใช้เป็นแรมแบบ on board นะครับ แรม on board ที่เป็น 4 เม็ด จะสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเม็ดแรมอยู่นะครับ ทั้งหมด 4 เม็ดด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นบอร์ดที่ได้ทำการถอดตัวแรมออกมาแล้วนะครับ ตัว ตะกั่วใต้เม็ดแรมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการ อัปเกรดนะครับ เราก็ต้องทำการถอดตัวแรม เดิมออกนะครับ ตัวแรมเดิมเนี่ยก็จะ เป็นเม็ดแรมอย่างนี้นะครับ ก็จะมีขนาดความจุที่แตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวชื่อและก็ชนิดของตัวแรมนะครับ ส่วนแรมเนี่ยก็จะมี ยี่ห้ออีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Elpida นะครับ แล้วก็บอร์ดรุ่นนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อ Samsung นะครับ ยี่ห้อก็สำคัญในการ config ตัวค่าแรมเหมือนกันนะครับ ถ้า config ค่าผิดนะครับ เครื่องเนี่ยอาจจะ เปิดไม่ติดเลยนะครับ หรือว่าเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ แล้วแต่อาการ ก็ขั้นตอนในการทำนะครับ ก็ทำการถอดตัวแรมเดิมออกนะครับ โดยใช้ตัวอุปกรณ์ ทำความร้อนนะครับ ก็ hot air นะครับ เป่าตัว เม็ดแรมออกนะครับ ออกมาทั้งหมด 4 เม็ดเลยนะครับ แล้วก็ทำการใส่ตัว เม็ดแรมใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ที่เป็นตัว 16 กิกนะครับ ส่วนมากแล้ว รุ่นนี้นะครับจะใช้เป็น ยี่ห้อ Hynix นะครับ ยี่ห้อ Hynix 16 กิกนะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ ใส่กลับเข้าไปในบอร์ดเดิมนะครับ แล้วก็ทำการ พอเราใส่อุปกรณ์ครบหมดแล้วนะครับ เราก็ไปทำการ config ค่าอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนขั้นตอนการ config นะครับ เราจะต้องทำการ สลับตำแหน่งของตัว R นะครับ เพื่อที่ เหมือนเป็นการจัดระบบ ไฟให้ไหลผ่านไปเลี้ยงตัว แรมนะครับ แล้วก็ตัว CPU นะครับ เพื่อที่จะเป็นการแบบ ส่งค่ากันนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ถ้า config ค่าผิดนะครับ ตัวไฟก็ จะเดิน ผิดเส้นนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ย เปิดไม่ติดได้นะครับ แต่ว่าขั้นตอนการ config นะครับก็ จะมีอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิป สรุปนะครับสั้นๆนะฮะก็จะเอาตัวอุปกรณ์นะครับมาให้ดูกัน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาลอง test เครื่องกันนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ย จะได้เป็น 16 กิกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในระบบ System กันดีกว่านะครับ ผมจะกดเข้าไปใน System Report นะฮะ เนี่ยกดเข้าไปใน Memory นะครับ ก็จะมี แรมเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 2 สล็อตนะครับ เขาก็จะแบ่ง สล็อตละ8กิกนะครับ บวกกันก็ เป็น 16 กิกนะครับ นี่ status ก็จะเป็นโอเคนะครับ เนี่ย ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีครับสำหรับ การอัปเกรดแรมนะครับ ตัว แรม จาก4กิกนะครับ ไปเป็น 16 กิก ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเพิ่มความเร็วนะครับ อยากที่จะอัปเกรดเครื่องให้เร็วขึ้นนะครับ ให้เปิดโปรแกรม ได้ไวขึ้น หรือว่าเปิดได้เยอะขึ้นนะครับ ก็ ส่งมาให้ทางร้านอัปเกรดได้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 6 สาขานะครับ มีสาขาตามห้างนะครับ มีทั้งหมด 6 สาขา มีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าว เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ เลียบทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้าสะดวกสาขาไหนก็สามารถ walk in เข้ามาติดต่อช่างหน้าร้านได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ